เสี่ยงเหรอ ไม่ชอบเลย แต่วันนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงยังไงเราก็หนีไม่พ้นที่จะต้องเสี่ยง แต่ทีนี้เราจะเอาอะไรมาตัดสินแล้วว่าเราควรจะเสี่ยงทำอะไรดีหรือเปล่า ความกลัวเหรอ ไม่ โอกาสประสบความสำเร็จหรือเปล่า ก็ไม่อีก แล้วมันคืออะไรล่ะ ในหนังสือเรื่องเพราะล้มเก่งจึงแกร่งเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่จะใช้ตัดสินเนี่ยว่าเราควรจะเสี่ยงลองทำอะไรบางอย่างหรือเปล่า เขาให้ดูที่เป้าหมายว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราใช้ความกลัวในการตัดสินใจเนี่ยแน่นอนว่าเราคงไม่ลงมือทำหรือจะใช้โอกาสประสบความสำเร็จ อันนี้มันก็ฟังดูสมเหตุสมผลนะ แต่เชื่อหรือไม่ว่าคนที่เขาทำได้ทุกคนเนี่ยไม่มีใครสนใจอะไรพวกนี้ โดยเฉพาะในวงการวิทยาศาสตร์เขารู้อยู่แล้วว่ายังไงเนี่ยก็ต้องล้มเหลวก่อนที่จะได้อะไรบางอย่างมา ลองคิดดูว่าเอดิสันเนี่ยคนที่สามารถผลิตหลอดไฟในเชิงพาณิชย์ได้ เขาล้มเหลวมาเป็นหมื่นครั้ง ก่อนที่จะทำได้ จนเป็นเจ้าของวลีที่ว่าผมไม่ได้ล้มเหลว ผมแค่ค้นพบวิธีที่ใช้ไม่ได้หนึ่งหมื่นครั้ง ถ้าเอดิสันมัวแต่กลัวหรือคิดเรื่องโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยเราอาจจะไม่มีหลอดไฟสว่างๆเอาไว้ใช้